การที่ท่านออกไปทำอะไรเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติของแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ย เห็นแล้วก็รู้สึกว่าแค่บางอันที่เรายังไม่ได้มีส่วนร่วมเราก็ตื้นตันแล้วครับแล้ว อย่างหนึ่งที่ชอบมากก็เรื่อง แนวเศรษฐกิจพอเพียงของท่านนะครับเพราะท่านสอนให้คนอยู่แบบ พอดิบพอดีท่านก็เป็นพ่อหลวงของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศทั้งชาติ แผ่นดินไทยนี้ถ้าไม่มีท่านนี่ ผมว่า คงไม่ราบรื่นหรือไม่น่าอยู่แบบนี้แล้วท่านเองก็เป็นตัวอย่างของประชาชนชาวไทยเกือบทั้งหมดที่ทำให้ คนได้ประพฤติปฏิบัติตามได้ฟังได้เรียนรู้โครงการต่างๆอะไรที่ ผมถึงไม่มีคำตอบว่าทำไมถึงต้องรักท่านคือ เอาเป็นว่ารักเลยดีกว่าครับไม่ต้องมีทำไม เพราะท่านทำ ทุกสิ่งอย่างให้กับ พสกนิกรหรือประชากรหรือประชาชนทั้งหมดที่อยู่ในแผ่นดินไทย มากกว่าที่จะคิดเรื่องตัวท่านเองด้วยซ้ำในบางเรื่องผมว่าประชาชน ทั้งประเทศ หรือว่าทั้งโลกก็ได้ถ้าเข้าใจภาษาไทยคงรักท่านครับ สมมติถ้า